ได้แล้วกะเพราเรา อยากไปที่ไหนก็บอกมา เดี๋ยวป๋าพาไป สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวป๋าพาไป เดี๋ยววันนี้พามาดูร้านอาหารตามสั่งนะแถวบ้าน ร้านนี้อร่อยดี รสชาติดี ราคาไม่แพงด้วย อยู่แถวๆหทัยราษฎร์ซอย 39 นะ ปาไปดูกันว่ามีอะไรกิน วันนี้มาถ่ายเนี่ย วันนี้ฝนลงเม็ดพรำๆ มานะ ร้านนี้ผมกินบ่อย รสชาติดี นี่เลยชื่อร้านเขาชัวร์รู้ใจอาหารตามสั่ง โทรสั่งได้นะ ใครอยู่ละแวกใกล้เคียงหทัยราษฎร์ซอย 39 นะ ร้านตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามตลาดนัดเย็นเคซี แต่ร้านนี้เขาเปิดตั้งแต่เช้าแล้ว ขายเย็นเย็นๆค่ำๆ นั่นแหละ ให้ดูเบอร์อีกทีครับเนี่ย ใครสนใจอยู่ละแวกนี้โทรสั่งได้นะ ทางร้านเนี่ยเขามีบริการจัดส่งให้ด้วยนะ สวัสดีครับพี่ โอ้ย ข้าวร้อนๆ เลยเนี่ย ก็เป็นร้านธรรมดาเนี่ย ร้านตามสั่งแถวบ้านเราที่เรากินกันประจำ กินกันทุกวี่ทุกวัน ร้านแบบเนี้ย อร่อย รสชาติดี แม่ค้าคนสวยกำลังทำเลยครับ ร้านชัวร์รู้ใจนะ อันนี้ทำเมนูอะไรเอ่ย นี่หมูกระเทียม สั่งข้าวกลับไปกินบ้าน ให้แม่ค้าเขาทำให้ เห็นน้องเขาอย่างนี้เขาทำอร่อยนะ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าทำอะไรกิน ผมสั่งไปสี่อย่าง ลูกค้ามาสั่ง ร้านกำลังทำอะไรนะ หมูกรอบ กำลังปาดอยู่เลย หมูกรอบสมัยนี้ก็แพงๆ เนาะ แต่ก็อร่อย อันนี้หมูกรอบทางร้านที่ทำเองเลยใช่ไหมครับ
ทำเองเลยครับผม
อ๋อ
ทำใหม่สดทุกวันครับ
ทำสดใหม่ทุกวันนะ ดูดิ
รอพรุ่งนี้
อ๋อ อันนี้เป็นของเตรียมไว้ของพรุ่งนี้
ใช่ครับ
อ๋อ โห ชิ้นเป้งๆ เลย ทางร้านทำเอง เตรียมกันวันต่อวัน ไม่ใช่วันต่อวันดิ ทำวันนี้ขายพรุ่งนี้อะ เพราะต้องใช้เวลา ต้องใช้เวลาในการทำ วันนี้เป็นข้าวหมูทอดกระเทียมใช่ไหมครับ อันนี้เมนูต่อไปทำอะไรครับเนี่ย
เป็นกะเพราหมูกรอบ
อ๋อ ให้กะเพราหมูกรอบ ผมสั่งไปสี่อย่างนะ หมูทอดกระเทียม กะเพราหมูกรอบ หน่อไม้ไก่ แล้วก็ข้าวผัดหมู เดี๋ยวไปดูเขาทำกะเพราหมูกรอบกันครับ กลิ่นมาเลย กะเพราของแท้มันต้องฉุนๆ หน่อย พวกเครื่องปรุงนี่ทางร้านเขาเตรียมไว้พร้อมหมดแล้วนะครับ มาถึงก็ปรุงผัดตามสูตรเลย ร้านชัวร์รู้ใจนะชื่อร้านเขาร้านนี้เปิดตั้งแต่กี่โมงครับ
7 โมงเช้าครับพี่
อ๋อ7 โมงเช้าเปิดแล้วปิดกี่โมง
5 โมงครึ่งครับ
อ๋อ7 โมงเปิดแล้วนะ5 โมงประมาณ5 โมงเย็นๆนะปิด ตามสั่งเขามีทุกเมนูแหละ ได้แล้วกะเพราเรา โอ้โหดูน่ากินไหมล่ะ ไปดูแล้วน่ากินนะกะเพราหมูกรอบสีมันน่ากินอยู่ อีกเมนูต่อไปผัดหน่อไม้ไก่ ผัดพริกแกงหน่อไม้ไก่ โอ้โหกลิ่นมาเลยกลิ่นพริกแกง หอมดิหอมฉุนๆดิมันต้องฉุนนะพริกแกงอ่ะ กลิ่นมาแล้ว ไหนกลิ่นมันได้เลย แม่คล่องแคล่วมากเลยปรุง อันนี้ปรุงประจำสูตรจนรู้มือเลยใช่ไหม <laughs> ไก่ได้กินแล้วครับเมนูนี้หน่อไม้ไก่ ผัดพริกแกง เสร็จแล้ว เรียบร้อยแล้วนี่ เป็นไงล่ะ แอบดูในตู้ร้านน้ำแข็งเขาโหวัตถุดิบเพียบเลยดูดิ โอ้วัตถุดิบเขาเตรียมไว้มีทุกอย่างเลย ปลาหมึกหมูไก่ เอ๊ะที่ร้านนี้มีเนื้อไหมครับ เนื้อก็มีนะที่ร้านนี้ ร้านไม่ได้ใหญ่นะครับแต่ว่าเมนูมีเพียบ ที่สำคัญเลยรสชาติไม่แพ้ร้านดังๆเลยอร่อยก็ด้วยบางร้านอ่ะ อันนี้เป็นเมนูอะไรนะครับ ข้าวผัดหมูนี่โอ้โห หมูมาแล้ว เอ้ยใส่หัวหอมอะไรหอมใหญ่ใช่ไหมเขาเรียก ชอบบางร้านไม่ใส่แต่ผมส่วนตัวผมชอบนะ เดี๋ยวนี้เวลาไปสั่งข้าวผัดหลายร้านเขาไม่ได้ใส่หัวไอหอมใหญ่อะ แต่ก็ไม่แปลกสูตรใครสูตรมันแต่ส่วนตัวผมชอบแบบนี้ใส่หัวหอม อร่อยดีมันหอมดิ ข้าวมาแล้ว ดูดิ สีได้เลย
มือจะหลุดนะพี่
ได้แล้วข้าวผัดเรา ไวไหม 4 อย่างเราเสร็จแล้ว ได้แล้วขอบคุณครับ ไวไหม 4 อย่าง สั่งไป 4 กล่อง โคตรไวเลยทำโคตรไวเลยไม่ต้องรอไม่รอนานบางร้านโอ้โหช้า แต่ไม่เป็นไรรอได้ร้านนี้ก็ทำไวอร่อยด้วยฝากไว้ด้วยครับร้านนี้ร้านอร่อยเลย ร้านชัวร์รู้ใจนะร้านนี้อยู่หทัยราษฎร์ซอย 39แล้ววิ่งตรงเข้ามาจากปากซอยเนี่ยสังเกตจะอยู่ตรงข้ามกับตลาดนัดเย็นตลาดนัดตรงเคซี 1นะครับใครอยู่ละแวกใกล้เคียงเนี่ยโทรติดต่อสั่งเขาได้เลยเขามีบริการส่งด้วยนะละแวกใกล้เคียงร้านนี้มี Delivery ป่ะครับ
มีครับผม
อ๋อมีด้วยมีอะไรวงในอะไรมีอะไรมั่ง
อะไรนะฮะ
มีของอะไรมั่ง Delivery
อ๋อ Delivery ครับพี่ส่งละแวกใกล้บ้านครับ
อ๋อหมายถึงว่าน้องเขามีส่งฟรีส่งเองพี่ก็ส่งเอง ละแวกใกล้เคียงละแวกนี้นะเขาส่งให้นะครับไม่คิดค่าส่งด้วยแต่ว่าขอยอดนิดนึงนะอร่อยด้วยฝากร้านหน่อยครับ
ครับฝากร้านด้วยครับผมชวนรู้ใจอาหารตามสั่งครับหทัยราษฎร์ 39ครับผมแล้วชิมกันได้ครับ
แต่ร้านนี้เขาน่ารักนะครับเขาช่วยกันทำ2 คนดูดิ ขยันซะด้วย ขายดีด้วยนะ ได้แล้วเราได้ข้าวแล้วเดี๋ยวกลับไปกินข้าวที่บ้านกันครับ เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวพาไปไหนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวป๋าพาไปดูร้านต่างๆในละแวกชุมชนแถวบ้านเรากับร้านที่คนเยอะๆขายดีๆร้านรสชาติดีๆอร่อยๆเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะในช่องเดี๋ยวป๋าพาไปในแฟนเพจด้วยนะเดี๋ยวป๋าพาไปเหมือนกันฝากด้วยครับ ร้านเขาอยู่ข้างๆเซเว่นตรงหมู่บ้าน KC 3นะครับ หทัยราษฎร์ 39นะ อยู่ฝั่งตรงข้ามตลาดเลย ฝากไว้ด้วยครับร้านชวนรู้ใจอาหารตามสั่งอยู่ซอยหทัยราษฎร์ซอย 39นะใครอยู่ละแวกใกล้เคียงโทรมาสั่งเขาได้เลยนะเขามีบริการส่งละแวกใกล้เคียงด้วยราคาไม่แพงรสชาติดีติดตามด้วยครับเดี๋ยวป๋าพาไปเดี๋ยวคราวหน้าพาไปไหนทำอะไรกินอะไรเที่ยวที่ไหน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวไปดูซิว่าไปไหนกันครับสวัสดีครับวันนี้ อยากไปที่ไหนก็บอกมาเดี๋ยวป๋าพาไป
ไปด้วยสิ